บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับผมอำเภอลืออำนาจอำนาจเจริญหรือบ้านช่างตั้มนี่เป็นบ้านสวนนะนี่ครับอู้น่าอยู่มากแล้วมีควันไฟจากการทำกับข้าวคุณพ่อครับนี่คุณพ่อครับ <laughs> นี่คุณพ่ออยู่ที่นี่นี่ช่างตั้มนะตั้มที่เราเพิ่งมาถึงเนาะ ช่างตั้มพามาดูสวนผมไม่คิดว่ามันจะน่าอยู่ขนาดนี้เพราะว่าช่างตั้มไม่เคยถ่ายมุมนี้ให้ผมดูเลยนะฮะ
เดี๋ยวจะพาไปดูทางนู้นด้วย
ครับผมนะไปดูนี่บ้านสวนได้มีน้องแมวด้วย โอ้น้องแมวหลายตัวมากแมวมีอยู่เนี่ยจิ้งจกตุ๊กแกไม่ต้องกลัว บอกมีเลยพอเนาะอันนี้อะไรนี่ อ๋ออันนี้ ไอพ่อเองไหม นี่ครับเป็ดเหลืองครับไม่ได้พ่นสีนะ <laughs> นี่ บ้านสวนสวยว่ะ สวยจริง
แกก็นอนข้างบนเนาะ
ร่มรื่นข้างล่างมีห้องน้ำอะไรพร้อมเลย
เอาระบบโซลาร์เซลล์บนห้อง
นั่นแหละช่างตั้มจัดการระบบโซล่าเซลล์
กัญชาก็มี
<laughs> อันนี้เอาไปต้ม
ต้มไก่ไว้ต้มไก่นะไม่ได้ไว้เสพสูบนะ
นี่ครับ สังเกตนะว่าบ้านสวนจะมีการสุมไฟ พ่อแกเอาไว้ต้มน้ำต้มอะไรทำกับข้าวนะ นี่ครับ มียุ้งข้าวอยู่ที่นี่เลย
เลี้ยงปลา
เดี๋ยวช่างตั้มเอาไมค์ก่อน ผมต้องใช้ไมค์นะ เปิดไมค์ก่อน โอเคเรียบร้อย ให้ชัดเจนเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ครับบ้านข้างบนนอนข้างบนบ้านสวนที่แบบอยู่ได้เลยดูครัวนี่ชอบครัวมากมิซิก สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยแล้วลูก
สวัสดีครับกัน
สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับนี่
ดีครับ ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
น้องไม่ได้ป่วยหรืออะไรนะ <laughs> น้องไม่ค่อยยิ้มนะ
มันเขินเขินครับ
ชอบไหมนี่ชอบไหมบรรยากาศนี่
คลาสสิก
ครับมากนี่แหละนี่ลืออำนาจอำเภอลืออำนาจเนี่ยเตาแก๊สเห็นไหมสังเกตว่าเราอยู่บ้านสวนเนี่ย บางคนเอาโซลาร์เซลล์จะไปกระทะไฟฟ้าไปใช้หม้อหุงข้าวแต่ลืมคิดไปว่านี่
อืม ครับ เนี่ยเพราะ
ถ่านคือดั้งเดิม
เราอยู่กับป่าอยู่แล้วไงเนี่ย
ใช่อยู่กับป่าเราใช้ถ่านใช้ฟืน
อันนี้ ไม้ยางนะเป็นเชื้อเพลิงที่ดีเลยตัวนี้
ไม้ยาง ใช่
ไม้ยางสวนยางใกล้ๆเนี่ย ไม่ใช่ของตัวเองนะแต่ว่าเก็บใช้
ผมก็ใช้อย่างนี้นะ ยางสวนหนึ่งเขาปลูกเป็น20 ปีเพราะฉะนั้นเราจะได้กิ่งพวกนี้มาเป็นเชื้อเพลิงได้ตลอดแล้วก็มีนี่ถ่านครับ
เนี่ยตัวเนี้ยเยอะเลย ถ่านก็เนี่ยก็เผาจุดเองเผาเองนะครับ
นี่ถ่าน นี่แบบนี้ครับผมนะครับเพราะว่าหม้อหุงข้าวหรือกระทะไฟฟ้าถ้าไปใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ที่มันไม่ได้ใหญ่มากถ้าทุนเรามีน้อยเราก็ต้องมาใช้พวกนี้ซึ่งพวกนี้ก็คือตอบโจทย์มันเป็นการยืดหยุ่นของการใช้พลังงาน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ โซลาร์เซลล์ก็ใช้เป็นแสงสว่างไป
ผสมกัน ใช่โซลาร์เซลล์แสงสว่างทีวีพัดลม
ชาร์จนู่นใช้นั่น
ชาร์จมือถือไปนะฮะ ก็นี่ครับทำกับข้าวก็แบบนี้ชอบมากนี่ครัวบ้านสวนเลยครัวแบบดั้งเดิม
แกทำนะ พ่อแกทำ ไฟแสงสว่างก็เป็นเนี่ยไฟตุ้มเนี่ยที่ใช้
เนี่ยไฟตุ้มโซลาร์เซลล์นี่
3 ปีแล้วก็ยังใช้อยู่ใช่
3ปียังใช้ได้เนี่ยไฟตุ้มโซลาร์เซลล์นะฮะ
ตุ้มมีห้องน้ำมีอะไรครบในนี้
ห้องน้ำอยู่ข้างล่างห้องน้ำสัดส่วนดีเลยครับ
ครับ ครับ
นะไปดูระบบน้ำของเรานี่
ครับผมน้ำนี่ก็3 ปีแล้วที่ติดตั้งครับผม
3 ปีนะโอ้ยกล้วยอะไรตั้มนี่
เขาเรียกกล้วยอะไรพ่อกล้วยอะไรนะ
กล้วยมีเม็ดบ่
<laughs> กล้วยเคี้ยวบอกกล้วยตานีบอกใช่ไหม
ไม่ใช่
ตานียาว
นี่ตานีของจริง
ใหญ่มากนะ กินได้แต่มันจะไม่ค่อยอร่อยกับนี้มันไม่มีเม็ด
อ๋อมีเม็ด ไม่มีเม็ดใช่ไหม
ไม่มีเม็ดแต่เปลือกมันหนาเปลือกมันหนามันใหญ่
แต่ โอเคไป
เหมือนงาช้างอ่ะ
มะนาวครับ
มะนาวเต็มเลยเดี๋ยวเก็บ
มะนาวทุเรียนเต็มเลยครับนี่
มีไหมที่บ้าน
โอ้เต็มเลย มะพร้าวนี่ครับบ้านสวน
พาเพิ่งจะออกอันนี้นะ
โอ้น่าอยู่มากเป็นผมว่าไม่อยู่ในข้างในหมู่บ้านนะ
<laughs> เนี่ยรถไถก็อันนี้หมด
นี่ฮะ
นี่แกตัดหญ้าเนี่ย ผาน
ผ่านครับผมนี่
มีร้านมีขายนะ
ยังใช้งาน
ใครสนใจ
เท่าไหร่
มีขายประมาณ800 ถึง 1,000แล้วแต่สภาพ
800ถึง 1,000แล้วผมได้เท่าไหร่
<laughs> จะเอาไปไถอะ <laughs> มีครับมีขายอยู่
นี่สระนี่ซอสหลักเรา
สูบอันนี้ก็คือสูบนะ
ตั้ม
ครับ
ซอสหลักต้องมีแหล่งน้ำไม่ต้องใหญ่ครับ
นี่ไง
ไม่ต้องใหญ่แต่ขอให้มีน้ำแล้วก็ช่างตั้มก็มี
แต่ว่า ตัวนี้ไอ้แหล่งน้ำนี่ก็คือไม่เคยแห้งเลยนะลึกลึกด้วย เนี่ยไอ้ที่ผมปลูกไว้ได้กินแล้ว
มะนาวโห
ใช่ครับปลูกไว้
ไปดูทางนั้นหน่อยไปมิวสิกแล้ว
ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นอ้อย
ฝนจะตกนะเดี๋ยวผมต้อง
แม่ยาย ถอนกล้าอยู่ ระวังไอ้หญ้าเจ้าชู้นะ
น่าอยู่มากเลยตั้มบ้านเนี่ยเขียวขจีมะม่วงต่างๆมีไอเดีย
นี่ แทงน้ำ งบประมาณประหยัดเลยนะ คือเสาบ้านเก่าเสาเถียงนาเก่าเนี่ยแทงน้ำสูง2 เมตรกว่าตัวนี้ก็แทงเนี่ย 2,000 ลิตรเฉพาะแทงก็ 5,500แล้วก็อันนี้ก็คือเรามีอยู่แล้วไง
อ่าฮะ
แต่ว่าต้องขุดลึกหน่อยนะนี่ ก็80 เซนประมาณ80 เซนตัวนี้
บอกไอเดียหน่อยไอ้ท่อ4 นิ้วนี่
อันนี้เพิ่มแรงดันน้ำครับ
ใช่
เนี่ยสปริงเกอร์ที่อันเนี้ยก็ใช้แรงดันตัวนี้นะไม่ได้ดันจากปั๊มนะครับ
ได้กี่หัวนะถ้าถังมันเต็ม
10หัวสบายๆ
โอ้
10 หัวสบายๆ
สุดยอดเลยนี่
ครับ
เอาไปใช้ได้เอาไปใช้
10หัว 10 หัวรัศมีพุ่งเนี่ยประมาณ2 เมตรอะรัศมีพุ่งอยู่ที่เราตั้งไอ้ท่อสูงขนาดไหน
แล้ว แล้วถ้ายิ่งแท้งสูงเนี่ยยิ่งแบบแรงเลยเนาะ
ครับใช่แต่ว่าเน้นตัวนี้ลงมาแล้วก็ยาวหน่อยนิดนึงถ้าเรามีพื้นที่นะ
ยาวหน่อย
มันจะได้ตัวนี้เปรียบเสมือนแท้งในตัวเลย
ก็คือมันเป็นตัวเก็บน้ำแล้วก็มันจะมีแรงดันกักในตัวด้วยเป็นเหมือนแท้งน้อยอีกตัวนะครับ
ครับ ส่วนตัวนี้ ถังรุ่นนี้มันจะไม่มีไอ้รูระบายน้ำล้น ผมก็ออกแบบไอเดียขึ้นไป มันขึ้นไปถึงนั่นแต่ว่าข้างบนต้องปล่อยเป็นรูนะ มันก็ถึงระดับนั้นน้ำมีแค่นั้นมันก็จะล้นลงสระเลย
มันก็จะ ไอเดีย
ครับล้นลงสระ
สวย
ถ้าเราไม่ใส่3ทางแล้วเปิดรูไว้เวลาน้ำถึงนั่นแล้วมันจะดูดน้ำออกหมดเลยนะหมดถังเกลี้ยงเลย ต้องทำเป็นรูระบายข้างบนไว้ นี่แหละอยากให้น้ำอยู่ระดับไหนก็ระดับนั้นเลย
นี่ครับระบบนะก็โซล่าเซลล์
นี่อันนี้แม่ยาย
สวัสดีครับแม่
<laughs> นี่เจ้าของ
<laughs> นี่แม่ยายของช่างตั้มครับ อันนี้กี่ปีแล้วช่างตั้ม
อันนี้ 3 ปีสภาพ มันโดนน้ำผมเจาะรูผิดที่แรกเลยตอนนี้
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แต่ว่ามันยังใช้ได้
ช่างใช้ได้ช่างใช้เองไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องอันนี้มากแต่ติดให้ลูกค้า
ครับ <laughs> นี่ครับ ดีกว่านี้ดีกว่านี้อันนี้คือเริ่มแรกการใช้งานครับ
เราเนี้ยบดีกว่านี้ เริ่มแรกการใช้งาน
ก็ประมาณนี้โครงสร้างก็เชื่อมจากบ้านแล้วก็เอามาติดตั้ง
นู่น ไหลแต่เช้าเลยนี่ครับ
เนี่ยก็ขนาดไม่มีแดดนะ
แดดอ่อนๆนะ
แดดอ่อน ก็ยังไหลอยู่
นี่ครับไอ้ลงไปกี่เมตร
ตัวนี้ ผมหย่อนอยู่ที่16 เมตร
โอ้16 เมตรแสดงว่าน้ำดีนะแถวนี้
ใช่
โอ้ทุ่งนา
แต่ว่าเจาะ28นะ30นี่แหละ
แดดไม่มีเลย
32 แดดไม่มี
ประมาณ8 โมงกว่า
ใช่ น้ำไหล
หย่อน16 เมตรน้ำก็ไม่กร่อยมากนะหรือไม่กร่อยเลย
กินได้เนี่ยจ่อยนิดนึง กินได้อยู่
เนี้ยเดี๋ยวเราทำระบบกรองน้ำกัน
ทำเก่งตรงนี้ได้เนี่ย
ทำแทงน้ำกรองน้ำไว้กินได้เลยนี่ ต่ำครับ
ไอ้ตรงนั้นก็ดำนะ
ดำนานะอ๋อนู่นนาดำเดี๋ยวไปดูนิดนึง
ดำนานี่จะยาว
ไป ครับแม่
<laughs> ยายดำ
<laughs> โอ้ อุดมสมบูรณ์ครับ
สิกรอกับยายนี่นะ
บ้านสวนครับ
อันนี้คือจ้างไมโครมาทำนะแปลงตัวนี้คือจ้างเขามาถอนไอ้พวกที่เป็นตออยู่กลางให้นาน่ะ เขาขุดออกหมดเลยเราจะได้เวลาเกี่ยวข้าวอะไรมันจะคล่องมันจะไม่กิด เวลาไถก็ง่าย เนี่ยที่รถไถมาปั่นให้เมื่อวานรถติดลมอยู่นี่แหละ
อ๋อนี่ครับ
บรรยากาศ
ดำเอานะเพราะว่าน้ำเยอะปีนี้น้ำเยอะแต่ว่า
ทางนู้นน่ะ
นี่ครับ
สามไร่สามงานอยู่นู่นก็คือหว่านเอาตรงนี้เราจะทำให้กินจะดำ ครับไอ้ส่วนที่เราทำกินเราดำเอา เนี่ยตกก้าตรงนี้ครับตกก้าหว่านก้าเนาะเขาเรียกเนาะ
ตรงนี้ นี่แหละ
ก็ใช้น้ำโซลาร์เซลล์ในการหล่อเลี้ยง
น้ำโซลาร์เซลล์นี่แหละการบริหารน้ำที่ถึงจะมีน้ำไม่มากแต่เราบริหารเอานะครับ
ครับผม ครับ
เอาน้ำโซลาร์เซลล์มาแช่มาทำในการ
ใช่ อันนี้ก็คันนาทองคำนะอนาคตเนี่ยไม้พยุงนะครับนี่ไม้พยุงไม้ยางนาพ่อตาปลูกไว้
หว่านกล้า นี่คันนาทองคำ อ๋อที่ว่าทองคำคือจะตัดพวกนี้ไปขายอ๋อแล้วซื้อทองคำ
<laughs> ขายซื้อทองคำ
อ๋อ
<laughs> ครับ
ไป โอเคครับขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ครับวันนี้อยู่ที่ บ้านสวนของช่างตั้มครับเป็นอีกหลังหนึ่งที่ใช้โซลาร์เซลล์คือทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็มีเทคนิคไอเดียดีๆมาบอกเราเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ